สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะอยู่ในเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree นะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำ build สายตีแรกของแท้เลยนะครับอันนี้เนี่ยแทบไม่ต้องใช้ skill play ในการเล่นมากนะครับเพียงแค่กด skill และโจมตีหนักแค่นั้นเองสำหรับ build นี้เนาะ โอเคสำหรับ build นี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผมก่อนที่เราจะไปทำความรู้จัก build นี้กันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับ build ที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมขอเรียกมันว่า build ทนและทุบสวนนะครับหลักการทำงานของมันเนี่ยก็ง่ายๆตามชื่อเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆใช้ skill อดทนแล้วก็ทุบสวนศัตรูด้วยอาวุธขนาดยักษ์แบบชาร์จโจมตีนะครับหรือว่ากดปุ่มโจมตีหนักค้างไว้นั่นเองโดยที่จุดเด่นของ build นี้นะครับจะอยู่ที่อาวุธที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมอีกทั้ง skill อดทนนะครับมันยังช่วยทำให้เราได้รับ damage ลดลงนะครับจากการโจมตีของศัตรูด้วยรวมไปถึงยังช่วยเพิ่มความมั่นคงให้ตัวละครของเรานะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่เสียหลักเวลาที่โดนศัตรูโจมตีด้วยนะด้วยอาวุธที่เราใช้ใน build นี้นะครับเป็นอาวุธประเภทอาวุธยักษ์นะครับมันเลยทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงง่ายมากๆเลยนะครับในการที่เราโจมตีศัตรูด้วยอาวุธประเภทนี้นะสำหรับการใช้ build นี้นะครับมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกด skill อดทนก่อนการชาร์จโจมตีทุกครั้งนะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับและด้วยคุณสมบัติของ skill อดทนนะครับที่ทำให้เราโดนโจมตีเบาลงและก็เพิ่มความมั่นคงให้ตัวเรานะครับทำให้เราสามารถปั๊มยาต่อหน้าศัตรูได้เลยนะ แต่ใช่ว่า build นี้จะไม่มีข้อเสียนะครับด้วยการที่ว่ามันใช้อาวุธยักษ์แล้วมันต้องโจมตีแบบชาร์จโจมตีเท่านั้นทำให้เมื่อเจอศัตรูที่มีความคล่องตัวสูงๆนะครับเราอาจจะโจมตีไม่โดนก็ได้นะ เรามาดูอุปกรณ์สวมใส่ที่ต้องใช้ใน build นี้กันบ้างดีกว่านะครับอาวุธเนี่ยเราจะใช้เป็นแขนอสูรโลหิตนะครับซึ่งเจ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันจะใช้ความแข็งแกร่ง ยี่สิบแปด ความชำนาญ สิบเอ็ด แล้วก็พิศวง สิบหก ในการใช้งานมันนะโดยที่ skill ติดอาวุธนี้เนี่ยมันจะเป็น skill อดทนอยู่แล้วนะครับแต่ผมแนะนำให้เพื่อนๆหาเถ้าสงครามอดทน และเปลี่ยนคุณสมบัติเป็นอาบเลือดมาติดตั้งให้อาวุธชนิดนี้นะจะทำให้การใช้งาน build นี้เนี่ยมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโดยที่เจ้าแขนอสูรโลหิตนะครับเมื่อเราใส่เถ้าสงครามและติดสถานะเลือดออกให้มันนะครับมันจะเพิ่มคุณสมบัติพ่วงสะสมสถานะเลือดออกเนี่ยอย่างมหาศาลเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีพลังพิศวงเพียงห้าสิบเนี่ยมันก็เพิ่มสะสมสถานะเลือดออกเนี่ยถึงสองร้อยหกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอัพค่าพลังพิศวงเนี่ยมันไม่ต้องอัพถึงแปดสิบแบบผมนะอัพแค่ห้าสิบก็เพียงพอที่จะใช้งานแล้วนะครับและด้วยการชาร์จโจมตีของมันนะครับจะปล่อยเลือดกระจายออกไปเป็นวงเล็กๆนะครับซึ่งไอ้เจ้าเลือดพวกนี้แหละมันจะช่วยเพิ่มสถานะเลือดออกให้ศัตรูด้วยนะครับผมมันเลยทำให้การใช้บิวนี้เนี่ยเราต้องใช้การชาร์จโจมตีในการโจมตีศัตรูนะครับผมตราศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นตราศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้นะครับขอให้ใช้ skill คำสาบานต่อพฤกษาทองแล้วก็ไฟเอ๋ยจงมอบพลังแก่ข้าได้นะครับผม สำหรับหมวกเกราะนะครับก็จะเป็นหน้ากากขาวนะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อมีใครก็ตามติดสถานะเลือดออกเนาะสำหรับเสื้อเกราะเกราะมือและเกราะขานะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับตามแต่ต้องการเลยแต่ผมแนะนำให้มีอัตราลดความเสียหายเนี่ยที่สูงขึ้นนิดนึงเนาะเพราะว่าหลักการทำงานของ build นี้เนี่ยเราต้องรับ damage และก็โจมตีสวนกลับนะครับผม เครื่องรางที่เราจะใช้ใน build นี้นะครับหลักๆก็คือเครื่องรางขวานนะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีแบบชาร์จขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันที่สองคือเครื่องรางดาบสองมือ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเราจับอาวุธด้วยสองมือนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันที่สามนะครับความรื่นเริงของราชาโลหิตนะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เมื่อมีใครก็ตามนะครับติดสถานะเลือดออกไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือศัตรูเนาะส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะอิสระนิดนึงนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ใช้เพิ่ม damage ให้ build นี้เนี่ยมันครบทั้งสามอันแล้ว ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆใส่เครื่องรางโล่ใหญ่ตรามังกรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้เราโดน damage เบาลงเนาะ หรือว่าใครจะใส่เป็นเครื่องรางเต่าเขียวสองหัวก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้เราฟื้นฟูพลังกายได้เร็วขึ้นนะครับผม เพราะว่าอาวุธประเภทอาวุธยักษ์เนี่ยมันใช้ stamina เป็นอย่างมากนะครับในการที่เราจะโจมตีศัตรูครั้งหนึ่งเนาะคาถาและมนตรานะครับ อันนี้จะเป็นคำสาบานต่อพฤกษาทองนะครับ อันนี้จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันให้ตัวละครของเรานะครับผม อันที่สองคือไฟเอ๋ยจงมอบพลังแก่ข้านะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพและพลังโจมตีเพลิง อันนี้หลักๆเราจะเน้นไปที่พลังโจมตีทางกายภาพเนาะ ส่วนน้ำอมฤตนะครับ อันแรกจะเป็นเสี้ยวหยาดหนามใหญ่นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราโจมตีศัตรูแบบชาร์จนะครับอีกอันนึงนะครับผมก็จะแนะนำเป็นหยาดผลึกแก้วปะทุสีมรกตนะครับ อันนี้จะเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู stamina ให้ตัวละครของเราได้นะครับผม และเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า build นี้มันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บอุปกรณ์บางชิ้นที่จำเป็นในการเล่น build นี้นะครับ ต้องเน้นว่าบางชิ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะพามาเก็บเฉพาะอุปกรณ์ที่มันไม่มีความยุ่งยากในการเก็บเท่านั้นนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ไหนหรือว่าเครื่องรางชนิดอะไรนะครับที่มันมีความยุ่งยากในการเก็บมากๆนะครับ ผมจะขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกละกันนะครับผมสำหรับจุดเก็บแขนอสูรโลหิตนะครับ พรที่ใกล้ที่สุดนะครับจะเป็นพรสุดเส้นทางหุบเขาตรงนี้นะครับนี่แผนที่ใหญ่ประมาณนี้นะอ่าถ้าเกิดใครขึ้นมาไม่เป็นนะครับให้เพื่อนๆเดินทางมายังพรกางเขนหน้าประตูใหญ่ตรงนี้ วิ่งออกมานะครับย้อนกลับมาทางนี้นะครับแล้วก็มันจะมีเนินเล็กๆเนี่ยให้เพื่อนๆปีนขึ้นมา อ่าเมื่อปีนขึ้นมาวิ่งมาตามทางแล้วก็จะเจอกับจุดพรสุดเส้นทางหุบเขาเนาะเมื่อมาถึงพรตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆขี่ทอร์เรนต์นะครับแล้วก็วิ่งตามทางขึ้นไปได้เลยนะครับผม เมื่อวิ่งมาแล้วเราจะเจอกับซากปรักหักพังตรงนี้นะครับจะเป็นเมืองทัศนาตรงนี้นะครับก็ให้วิ่งขึ้นกำแพง นี่ขึ้นกำแพงไปเลย แล้วก็ขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดขวามืออีกหนึ่งที แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ปีนขึ้นเสานะครับ ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ปีนกำแพงไปนะ นี่ตรงนี้ เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ เราจะเจอกับฝูงยักษ์ฝูงใหญ่เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จัดการเคลียร์มันให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครมี skill นี้นะครับคลื่นทองนะครับ ผมก็แนะนำให้เอามาใช้ด้วยนะครับ ก็จัดการปาดมันให้เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่มีก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะ เพราะว่าศัตรูมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ ก็เคลียร์มันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ เมื่อจัดการศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้วิ่งไปเก็บของได้เลยเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะเจอนี่แขนอสูรโลหิตนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการันตี drop นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมสำหรับเครื่องรางขวานนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ป้อมไฮฝั่งตะวันตกตรงนี้ หรือว่าจะมาที่ชายป่าแห่งหมอกตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยระยะทางมันพอๆกันเนาะ อ่า เป้าหมายของเรานะครับ จะอยู่ที่ซากปรักหักพังป่าแห่งหมอกตรงนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเดินทางไปที่ซากปรักหักพังป่าแห่งหมอกได้เลยเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เข้าไปในซากปรักหักพังเลยนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมีหมีตัวใหญ่ๆตัวนี้เฝ้าอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆลงม้าแล้วก็วิ่งลงไปได้เลยนะครับผม ลงมาด้านล่างจะมีประตูเหล็กอยู่ก็ให้เปิดมันซะ แล้วก็ด้านในจะมีหีบสมบัตินะครับ ก็เปิดหีบสมบัติได้เลย ในหีบสมบัติก็จะได้เครื่องรางขวานมาแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องรางดาบสองมือนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ตรงนี้ครับซากปรักหักพังในเมืองศาสนสถานนี่นะครับ นี่นี่นี่บริเวณตรงนี้ของแผนที่เนาะ อันนี้จะอยู่ใน ดี แอล ซี นะ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหันไปทางทิศใต้ นี่เราจะเจอซุ้มประตูอยู่นะครับ ให้วิ่งตรงไปตามซุ้มประตูเลย ก่อนถึงซุ้มประตูให้ออกขวามือนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเลาะซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งเลาะซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็หัวโค้งตรงนี้ อ่า เลี้ยวซ้าย มันจะมีซอกเล็กๆให้เพื่อนๆเข้าไปอยู่นะครับ ให้เข้าไปได้เลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบน ปีนหลังคาไป แล้วก็กระโดดขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้จะมีศัตรูอยู่นะครับ ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจให้เรียบร้อยเนาะ บัฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าศัตรูมันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะ สำหรับตรงนี้นะเห็นพรไหมตะกี้ผมเพิ่งตายไปนะครับ ตอนอัดคลิปเนาะ เมื่อจัดการศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆขึ้นบันไดไปได้เลย ขึ้นบันไดตามทางไปนะครับ หีบสมบัติตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องรางดาบสองมืออยู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่สามารถเก็บให้ดูได้นะ เพราะว่าผมเก็บไปแล้วในการอัดคลิปคลิปที่แล้วเนาะ อ่า ในส่วนของหน้ากากขาวนะครับ กับความรื่นเริงของราชาโลหิตนะ อันนี้ผมขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกละกันเนาะ เพราะว่าวิธีเก็บมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ build นี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกนะครับว่า build นี้เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ damage มันค่อนข้างรุนแรงเนาะ แต่เรื่องความรุนแรงของ damage ที่เราทำให้กับศัตรูเนี่ยผมยังเชียร์ build ก่อนหน้านี้ที่ผมทำอยู่นะ แต่มันใช้งานยากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วน build นี้เนี่ยมันจะใช้งานง่ายกว่านะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ